มันอันนั้นมันมีเสื้อแขนสั้นแต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวได้บ่ ไม่ดีอยู่นี่ กันแดด เออ
เออประมาณกิโลนึงสิ
เออ อีหยังเนี่ยอีหยังพามาเป็นบ่ได้เป็นบ้าแม่นบ่
บ่
ลงมาแต่ไสก่อ
มันจะ ออกจากบ้านของครับมา
บ้านอยู่ไส
อันนี้น้องทับบ้านทับป่า
บ้านทับปลา
ตำบลหนองสวง
เว้าฮู้เรื่องดีอยู่เนาะบ่ได้เป็นบ้าแม่นบ่
บ่เราสิมาอาบน้ำ
สิมาเอาหยังก่อ
มาสิมาหาน้องสาวนะมาน้ำปีนะ
น้องสาวชื่อว่าจังใดจ๊ะ
สมศรีครับ
ฮะ
สมศรีที่มันนอกครับ
สมหยังก่อ
สมศรี
จุ๋มจิ๋ม
ครับ
นามสกุลหยัง
ที่มันนอกครับ
เมืองนอก
พี่พี่พี่มันนอก
พี่กุลนอก
พี่มนพี่มน
พี่มนนอกสมศรีเออจุ๋มจิ๋มพี่มนนอก
ครับ
คือยางมาคือได้ยางมาไก่แท้หลงทางมาบ่
แล้วผมงึดเลยมาเขาไปหาไปพูนไปพูน แล้วที่นี่กลับบ้านเขากลับไปอย่างนี้มา มาใกล้ๆหน่อยมันไกลเลย
อืม บ่ได้เป็นบ้าสติดีแม่นบ่นี่
บ่ไปยังครับ
บ่เออขอโทษเด้อที่ถามตรงๆเด้อเพราะว่ากะย้านคือกันแหม เออ <laughs>
นี่ผมนี่ครับ
อันมีเบอร์โทรพี่น้องอยู่บ่รู้จักเบอร์โทรพี่น้องบ่
มันมีครับ
เด้
มันมี
ไปบขสแม่นบ่ ไม่ได้ไปใส่
นี่เลยครับ
เออเอา อันบ่กล้าคุยโดนกะย้านคือกันแม้เพราะว่ากับเป็นคนแปลกหน้าเนาะแต่ว่าก็ในหลักให้เสื้อให้เสื้อกับให้ขนมให้น้ำไปเด้อ เออหั่นล่ะ เอาซ้ำนี่ล่ะเนาะ
นี่แข็งครับ
น้ำแข็ง น้ำแข็งบ่มี เพราะว่าอั่น บ่ได้ขายน้ำแข็งอยากกินน้ำเย็นบ่เฮ้ยจังได๋
นั่นอย่างนี้
บ่มี นี่ล่ะซอยเหลือซ้ำซอยได้เด้อ นี่ล่ะเสื้อใส่ได้บ่ลองใส่เบิ่งดู บ่อยากกันโทรให้พี่น้องมารับติ เดี๋ยวสิเทใส่ขวดให้เด้ออยากให้พี่น้องมารับบ่อยาก
อยากมากครับ
ฮะ
อยากมากเลยครับ
อยากให้มาพี่น้องซื้อว่าจังได
จิ้มจิ้มนะครับ
จุ๋มจิ๋มโอ้ย ก็สิไปหาใส่แล้วจุ๋มจิ๋มอีหยังก่อนนามสกุลหยังก่อน
ที่มันนอก ที่แบบ
น้องกรุงศรี
บ้านทับป่า
บ้านทับป่า อยากให้เพื่อนมาหับเอาบ่จ่าเฮือจังได
เพิ่นมาครับ
ว่า
ก็ผมมาเลย
ลงทางมาเป็นบ่นี่ยางมาเรื่อยๆบอกเฮือจังได
มามีคนพามา
มีคนพามา
คือจะมีคนพามาผมมา
มาเรื่อยๆมีคนพามาเรื่อยๆ เออ
อ้ายบ้านเฮาก็ อย่ามุ่งเที่ยวซั่นนะ
หิวน้ำมันว่าอยู่นี่ อ่าเดี๋ยว อ่ะอันนี้เด้อน้ำเอาใส่อันเนี่ยเอาน้ำใส่ถุงไปเด้อ เออเย็นอยู่อันนี้ นะคะ
เออ
เอาซ้ำนี่แหละเนาะสนอย่านคือกันไหม
ครับครับ
เออเข้าใจเนาะ ไปบขสแม่นบ่มันจะนี่
ครับ
เออในเราไปบขสเลี้ยวซ้ายไปเด้อ
ครับผม
แต่ว่าถามเพิ่นเพิ่นเสขึ้นรถบ่ไม่ไปไสอันนี้เดี๋ยวงานคือกัน แล้วค่อยย่างไปเด้อ
ขาก็บ่ดีย่างขาขาไม่ดีครับผม
ให้ ฮะ เออเอาค่อยไป
ย่างครับ
เดี๋ยวจำชื่อเจ้าของได้บ่ชื่อว่าจังได
ผมคอนที่มันนอกครับ
สิงขอนพิมลนอกมีบัตรประชาชนนำมานำบ่
เอาไปที่แก้ม
แฟนแฟนอยู่ไส บ้านหยังจำได้บ่
นี่ตลาดครับ
เออเอาเอาไปไปไปสนะ เอาค่อยย่าง